สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัว Google SGE ตัว SGE ก็ย่อมาจาก Search Generative Experience ซึ่งมันจะเป็นตัว Search Engine นะครับ ที่เราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ ก็คืออันที่หนึ่งเลย Text to Image สามารถให้มันสร้างภาพออกมาได้นะครับ เหมือนกับตัว Bing Image Creator เลยนะครับ แต่อันนี้เร็วมาก แล้วก็ตอนเรา Search อย่างเช่นผม Search ข้อความว่าเนี่ยอยากจะหา passion เนี่ย มันก็ทำการสรุปเนื้อหาที่สำคัญสำคัญจากตัวเน็ต พร้อมกับให้แหล่งอ้างอิงมานะครับเนี่ยตรงมีตัวที่เราคลิกลงไปได้เนี่ย ซึ่งทำงานได้ค่อนข้างดีเลย คราวนี้ถ้าเราอยากจะใช้ตัวนี้นะครับ ณ ตอนนี้เราจะต้องใช้ VPN Connect เข้าไปที่ตัวอเมริกานะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ย ผมใช้ตัว VPN ของตัว North เนี่ยเข้ามาที่อเมริกาแบบนี้ พอเราอยู่ในตัวอเมริกานะครับ เราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นตัวเนี่ย Search Lab ตรงนี้นะครับ นี้เราก็คลิกเข้าไปนะครับ แนะนำให้ log on เข้าไปใน Google Account ของเราก่อน อย่างเช่นนี้ผมก็ log on เข้า Google Account แล้วตัวนี้นะครับ ตัวที่จะพูดถึงในวันนี้ตัวแรกก็คือเนี่ยตัว SGE Generative AI in Search ก็คือตัวนี้เราก็แค่มาคลิกตรงเนี้ย เดี๋ยวผมปิดของผมก่อนแล้วกัน แล้วก็เปิดให้ดูใหม่ เริ่มต้นมามันจะโชว์แบบนี้ แล้วผมก็คลิกตรงนี้เนี่ย แล้วมันก็ให้เราก็ agree นะครับ ตรงนี้เงื่อนไขการใช้งานagree ไป แค่นั้นนะครับ พอทำตรงนี้ได้เสร็จปุ๊บคราวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมปิดของผมทิ้งให้หมดก่อนดีกว่านะครับ แล้วผมเข้ามาในตัว Chrome ให้ดูนะฮะ และอันนี้ผมเลือก Account สักอันหนึ่งที่ผมมีอยู่นะครับ พอเข้ามาแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีรูปเนี่ย Search Lab ตรงนี้นะครับ พอมีตัวนี้เราก็สามารถที่จะ Search จากตัวบาร์ตรงนี้ซึ่งเป็น Google หรือว่า Search จากตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมบอกว่า draw picture อันนี้ผมบอกเปลี่ยนเป็น cat แล้วกัน cat in superhero แบบนี้ดูนะครับ อันนี้มันก็คือเหมือนกับ text to image เดี๋ยวมันก็จะสร้างตัวรูปตามไอเดียที่เราบอกไปนะครับ อันนี้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับนะครับ ผมบอกว่าให้สร้างรูปแมวโดยใส่ตัวชุดของ Super Hero สมมติพอเราได้อันนี้มา สมมุติผมบอกว่ามาคลิกดูรูปนี้อยากจะดาวน์โหลดเราทำไงนะครับ คลิกมาตรงนี้มันก็จะเข้าสู่โหมดตรงนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผม Export ให้ดูว่าทำไงได้บ้าง แบบที่ 1 ก็ดาวน์โหลด แบบที่ 2 ก็ไปเซฟใน Google Drive ผมคลิกดาวน์โหลด ตรงนี้ก็ดาวน์โหลดปกตินะครับ เป็นไฟล์ PNG เนี่ย ผมสามารถเข้าไปเปิดดูได้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นปกติหรือว่าเราจะไปเซฟในตัว Google Drive ของเราก็ได้นะครับ คลิกไปเนี่ยมันก็บอก saving image แล้วตรงนี้ผมมาเปิดอีกแท็บหนึ่งนะฮะ แล้วก็มาเปิดตัว Drive ของผมนะเห็นไหมครับ ผมก็จะได้ตัวนี้นะครับ อยู่ในตัว Google Drive นั่นเองนะครับ หรือเราจะ edit ก็ได้นะครับอลองคลิกดูนะครับ edit ตัวนี้หมายถึงว่าเราก็จะใส่ตัว prompt อันใหม่เข้าไปนะครับสมมติสยามิสตรงนี้ผมบอกว่าเอาเป็น สมมุติว่า two head cat แบบนี้ แล้วเราก็ generate image ใหม่ได้เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็จะได้แมวแบบ 2 หัวออกมาแบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็ลองไปใช้ดูได้นะครับ และอีกอันหนึ่งที่ใช้สมมุติว่าผมบอกว่าเอาคำนี้ละกัน how to find a passion มาดูว่าตัว generative search นะครับ มันก็คือพูดง่ายๆ มันก็จะไปทำคล้ายๆ เป็นบทสรุปออกมาให้เรานะครับ เนี่ยขึ้นมาตรงนี้มันก็จะบอกว่าเป็น generative AI ตรงนี้ยังเป็นตัว experiment ซึ่งสรุปรวมข้อมูลเกี่ยวกับการหา passion นะครับ ออกมาว่าทำยังไงได้บ้างนะครับ แล้วแต่ว่าพอถัดมาข้างล่างก็จะเป็นเหมือนผลลัพธ์ของการ search ธรรมดาว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ไหนเพียงแค่อันนี้มันจะมีตัวรวมมาให้นะครับ ว่าสรุปออกมาแบบนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะ follow up มันในนี้ก็จะมีการบอกว่าเนี่ยมีคำถามอะไรบ้างที่น่าจะถามต่ออย่างเช่นเรารู้ว่าเอ๊ะอันที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้มันเป็นตัว passion จริงเปล่า What are signs of passion อย่างเงี้ยผมก็คลิกตรงนี้เข้าไปนะตรงนี้มันก็จะบอกออกมานะครับว่าแบบไหนบ้างนะครับคราวนี้ลองมาลองตัวอีกอันหนึ่งซึ่งหลายท่านอาจจะเจอปัญหาตอนที่ใช้ตัว Bing Image Creator ใช่ไหมครับ ลองมาดูว่าถ้าเราสร้างรูปภาพจากอันที่มีติดลิขสิทธิ์แล้วกันนะครับ ผมบอกว่า draw picture of Iron Man wearing Thai costume แบบนี้แล้วกันนะครับ Iron Man ใส่ชุดไทยสมมติดูว่ามันสร้างให้ได้หรือเปล่า เพราะ Iron Man เนี่ยเป็นเหมือนเป็น character ที่มีลิขสิทธิ์เนี่ยแต่อันนี้สร้างมาก็บางรูปก็โอเค บางรูปก็ยังดูเหมือนว่ามี Thai costume นะครับ มันสร้างมา หรือว่าเอาอันนี้เปลี่ยนเป็นมิกกี้เมาส์ดูนะครับ and family ณตอนนี้แล้วกันนะครับ Generative AI ของตัว Google เนี่ยยังอนุญาตให้เราสร้างภาพที่เหมือนกับว่าควรจะติดลิขสิทธิ์ คือ base จากตัว character ที่มีลิขสิทธิ์แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัว Bing อะไรพวกนี้อาจจะมีปัญหาได้ นะครับ แต่บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับใน Generative AI อันนี้ผมบอกว่าเอา save เก็บไว้ดูเล่น แล้วก็อาจจะเรตติ้งให้มันหน่อยนึงนะครับ ว่าผมชอบอันนี้ อันนี้ก็คือตัววิธีการใช้งานตัว Google SGE นะครับ Search Generative Experience ซึ่ง เน้นอีกรอบนะครับ คนที่จะใช้ได้นะครับจะต้องใช้ VPN นะครับ เข้าไปที่ประเทศอเมริกา จากนั้นเราก็ใช้ Account ของ Google ที่เรามีปกตินะครับ แล้วก็ต้องรันผ่าน Google Chrome นะครับอ่ะคราวนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราใช้ภาษาไทยนะครับ หาสมมติหาสถานที่ ท่องเที่ยวในไทยช่วงหน้าหนาว เอางี้ดีกว่าแนะนำ สมมุติเอาอย่างนี้ เท่าที่ผมลองนะครับ ถ้าถามเป็นภาษาไทยเข้าไปเนี่ย ตัว Generative AI เนี่ยจะไม่ทำงานนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยผม search ภาษาไทยเนี่ยมันไม่มีตัวผลลัพธ์ของ Generative AI รวมถึงการสร้างรูปภาพด้วยนะครับ วาดภาพ แมวเดินทางไป เอเวอเรสต์สมมติแบบนี้ พอใส่แบบนี้เข้าไปนะครับ มันไม่ได้สร้างเป็นรูปภาพให้นะครับ ในนี้เนี่ย ผมเปลี่ยนใหม่ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะครับ แต่พอสั่งเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย อันนี้น่าจะกำลังสร้างรูปภาพ 4 รูปให้ดู นะครับ เราก็จะได้เนี่ย ก็สำหรับท่านที่มี VPN ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ สวัสดีครับ